7 คาเฟ่ในขอนแก่นสุดฮิตที่รถ City bus ผ่าน เดินทางง่ายสะดวกโดยรถโดยสารสาธารณะ 1. เทมพริกคาเฟ่สีโทนขาวสบายตา ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย น้ำอร่อยเค้กละมุน รสชาติเข้มข้น ชั้น 2 ของร้านมองเห็นวิวพระมหาธาตุแก่นนคร มีมุมถ่ายรูปเยอะร้านสวยมาก 2. Red and Blue Coffee คอกาแฟต้องมาลองรสชาติดีมาก ร้านน่ารักมาครั้งแรกต้องมีครั้งต่อไป 3. กับกับร้านตกแต่งน่ารักมีที่นั่งเยอะ ร้านอยู่บขสเก่า วันนี้สั่งชาเขียวไปรสชาติเข้มข้นสุดๆ 3. มติ เครื่องดื่มรสชาติเข้มข้นอร่อย ดูจากในคลิปดิน่ากินขนาดไหน 5. เมลโลเมลโลร้านอยู่บขสเก่าติดถนนไม่ต้องเดินเข้าซอยให้เหนื่อยเลย ร้านน่ารักถ่ายรูปสวย 6. แนบคอฟฟี่ร้านโปรดพี่ที่ออฟฟิศมี 2 สาขา ในเมืองและกังสดาลรสชาติกาแฟคือดีมาก 7. The Simple คาเฟ่ใจกลางเมืองขอนแก่น มีทั้งเครื่องดื่มและเค้ก มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ใครมีร้านโปรดในขอนแก่นร้านไหนบ้าง แนะนำกันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ หาที่อยู่คิดถึง Khonkaen NaYoo